สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำอะไรกันนะพี่ไนท์
สัมภาษณ์ชาวมสวครับ
สัมภาษณ์ชาวมสวเกี่ยวกับเรียนศิลปะไส้แห้งจริงไหมไปดูกันเลยค่ะ
เรียนศิลปะไส้แห้งจริงไหม
ชื่ออะไรครับ
โดนัทค่ะ
คณะมนุษย์หมดเลยหมดเลย
คณะมนุษย์หมดเลยหมดเลย
ชนาธิปสถานเมธครับ เกียรติ
อายุเท่าไหร่ครับ
อายุ20ค่ะ
ความลับจักรวาล ไม่ใช
เออ
่
ปีนี้18ครับ
ขอถามก่อนเลยว่าเรียนศิลปะไส้แห้งจริงไหมครับ
ไม่จริงค่ะ
ไม่จริงมากนะครับ
คิดว่ามันต่อยอดได้หลายอย่าง
ไม่คนแบบมันดังแล้วไม่แห้งแต่ถ้ายังไม่ดังเริ่มต้นยังไงก็แห้งเพราะไม่มีใครรู้จักเรา
ไม่แห้ง
ไม่จริงเนาะ
เพราะว่านี่ก็รู้สึกว่าสมัยนี้คือศิลปะทำได้หลายอย่างว่าไม่ทาง graphic design หรือว่า editor นี่ก็นับรวมเป็นศิลปะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่เห็นได้ชัดเลยคืออะไรใช่ที่ทำคือสายศิลป์ก็สามารถทำได้เหมือนกัน
ต่อไปเราก็จะมีสติกเกอร์มาให้ติดครับมีจริงไม่แน่ใจแล้วก็ไม่จริงครับ ต่อไปเป็น อาชีพอะไรเอ่ยเกี่ยวกับสายงานด้านศิลปะคือเราจะมีคำใบ้สามข้อให้เลือกเลือกข้อไหนก็ดีครับ
หนึ่ง
อ้าว
อ้าว เอาสองแล้วสองอ่ะ
ข้อที่สองเขาบอกว่าทำงานให้ดูสวยกลมกลืนและสื่อความรู้สึกได้ค่ะ
นักแสดงใช่
กว้างไป
นักวาดนะ
นักวาดก็ได้
นี่คิดว่าปั้นไหน
ปั้นก็เป็นไปได้
เขาบอกว่าเลือกโทนสีให้เหมาะสมกับบุคคลและผลิตภัณฑ์ค่ะ
อุ้ยชี้หมอก คุณ
สไตลิส
อ๋อ personal color ครับ
คำตอบก็คือ
ข้อสองใบบอกว่าอาชีพนี้เกี่ยวกับสีและอารมณ์ของงานค่ะ
อ่า
อาจจะ personal color นี่
เออ
อันนั้นแหละอันนั้นแหละ
คำตอบก็คือ
คำตอบก็คือนะคะมีคนทายถูกค่ะ
เฮ้ย
Color
ถูกต้องถือว่า
อาชีพนี้ก็จะเป็นเกี่ยวกับการเลือกสีให้เหมาะสมกับบุคคลและผลิตภัณฑ์นะคะ เพื่อให้สามารถดูมีความมั่นใจกับบุคคลได้ แล้วก็ดูเหมาะสมกับงานนั้นได้ค่ะก็จะเป็นรายได้นะคะ ที่โดยเฉลี่ยคิดว่าเท่าไหร่คะ
ในไทยใช่ไหมในไทย
ใช่ค่ะ
น่าจะเริ่มต้น20,000ใช่ถึง100,000ตีไปเลย
นี่เดาว่า31,400 60,000เลยเหรอ 31,400ป่ะ เออน่าจะประมาณไม่ถูกอ่ะ จริงด้วยไม่รู้เลยอ่ะโอ้ย
เก่งมากเก่งมาก
ขอบคุณค่ะ
นี่ก็จะเป็น QR code นะคะ ในการสแกนทำให้กิจกรรมเนาะก็คือเป็นเกี่ยวกับอาชีพศิลปะที่สามารถต่อยอดได้นะคะ โดยที่จะมีทั้งหมด 50 กว่าอาชีพเลยนะคะ ที่สามารถไปทำได้เนาะ โอเคนะคะ ก็จบกันไปแล้วกับการสอบถามความคิดเห็นของคนที่ว่าเรียนศิลปะไส้แห้งจริงไหมนะคะ เราก็ได้รู้ความเห็นมากมายเลย วันนี้เราก็ขอขอบคุณทุกคนมากเลยนะคะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ